สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว HoN ทุกคนนะครับ รวมถึงเพื่อนๆใน Garena Talk Beta ด้วยนะฮะ ก็วันนี้เวลาเที่ยงแล้วเนาะอากาศมันก็ร้อนมากเลยนะ ถ้าไม่มีแอร์ป่านนี้คงตายกันไปหลายคนแล้วนะ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะช่วยกันอนุรักษ์พลังงานมากปลูกต้นไม้ทดแทนป่าที่มันเสียไปมากนะครับ เพราะว่าอากาศประเทศไทยมันก็ร้อนขึ้นทุกวันเนาะก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อลูกหลานของเราด้วย ไม่ใช่เพราะรุ่นเราที่ใช้พลังงานต้องคิดถึงลูกลูกรุ่นหลานด้วยนะยังไงก็ขอฝากนี่กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ ก็พอดีผมตื่นเช้ามาไปวัดแล้วก็เล่นฮอน มันก็เป็นประเด็นที่ผมแบบ จี๊ดใจมากเลยนะเว้ย ผมก็เลยอยากจะทำประเด็นเนี้ยฝากถึงคนที่ เพื่อนๆที่เล่น carry นะครับว่าให้เห็นใจพวก support มากมึงเคยเห็นใจกูบ้างหรือเปล่าเวลากูเล่น support ไอ้เหี้ยมึงเคยรู้ไหมพวก support เนี่ยกูต้องทำอะไรบ้างไม่ไงกูต้องปักหวาดกูต้อง up นกกูต้องซื้อนกแล้วการ last shot กูต้องปล่อยให้มึง last shot กูก็ไม่ได้วิ่ง gank ก็ต้องเป็นกูอีกไอ้เหี้ยแล้วเวลาเรียกตัวพวกมึงเรียกอ่ะห้าตัวไอ้มึงเรียกพวก carry มาสี่ตัวแล้วกูเล่น support คนเดียวมึงคิดว่ากูไหวเหรอเวลากูขอเนี่ยขอรีได้ไหมขอขอได้ไหมมึงก็บอกไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้มึงเห็นใจกูบ้างไหมล่ะ เอ็ม เอ็ม อาร์ กูก็ลบไม่มีใครสนใจกูเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้พวก carry ควายๆถามจริงนะถ้าไม่มี support อย่างกูมึงจะเกิดไหมไอ้พวก carry อ่ะแม่งไอ้ให้กูขอกูขอกูก็ให้มึงไงแล้วเวลาบอกซื้อของให้กูหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้กูก็ทำให้ปักหวาดกูก็ทำให้ทุกอย่างอยู่ที่กูหมดเลยเมื่อกี้ว่าทั้งทีมกูสำคัญคนเดียวนั่นไงทั้งทีมมึงก็สำคัญนะเว้ยไม่ใช่กูคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้กูทุกอย่างกูตั้งแต่กูปักหวาดซื้อนกและ last shot กูก็ไม่ได้เอาสมมติกูเล่นวิสเลเยอร์อย่างเงี้ยมันจะตายปุ๊บแล้วกูยิง ulti ตุ้มเข้าไปเนี่ยแล้วกูได้มึงจะด่ากูไหมมึงก็ด่ากูอีกบอกว่าทำไมไม่ให้กูไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ kill กูจะเอาเงินจากไหนไปออกของให้มึงไอ้สัตว์ไอ้พวก carry ควายๆก็เหมือนกันฝากไว้ในพวกเล่น carry ควายๆอ่ะแม่งไอ้เล่น carry จะเป็นเหี้ยแล้วนะทำไมได้ของต้องชอบลองของวะถ้าเวลาได้ของมามึงชอบวิ่งไปคนเดียวอ่ะไปลองของแล้วมึงก็ตายไปแจกเงินให้เขาอ่ะแล้วมาด่ากูไม่ support กูจะซับมึงทันไหมล่ะไอ้เหี้ยมาถึงมึงก็วิ่งดุมๆๆๆเข้าไปเลยไม่ได้สนใจกูเลยไอ้เหี้ยแล้วไอ้พวกเด็กที่มาเล่น carry นะมึงเล่น Monkey ที่มึงเล่น Monkey ถามจริงมึงเล่นเป็นอะไรสัตว์มาบอกเล่น Monkey มึงรู้ skill มันแล้วเหรอมึงรู้ step มันดีแล้วเหรอมาว่ากูไอ้สัตว์ไอ้เล่น Monkey ความจริงมึงก็ไม่มีใครเล่นเก่งหรอกถามจริงเหรอคนเล่นเก่งๆเขาไม่เล่นอย่างมึงไอ้ควายแม่งไอ้ได้ของวิ่งออกไปลองทันทีเลยถามจริงมึงเห็นใจกูบ้างไหมกู support เอาไว้รองเท้ากูยังไม่ได้ออกกูจะวิ่งตามมึงทันไหมล่ะไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหนื่อยชิบหายเลยเวลาเล่นนี่หนักใจมันเครียดนะเว้ย แม่งมาบอกแหม วิ่งมาช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยเหี้ยอะไรก็มึงมีรองเท้ามึงวิ่งมาถึงมึงก็บินไปสู้วิ่งไปแล้วกูจะทำยังไงไอ้สัตว์ได้เงินกูจะซื้อวางกูยังไม่มีเลยแม่งบอก support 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 เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เห็นใจกูไหมกูเหนื่อยนะเว้ย แล้วฝากถึงไอ้พวกเล่น carry นะอีกอย่างนะไอ้พวกเล่น carry อะ แม่งนิสัยเสียอย่างนึง ถามจริงมึงคิดว่าเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลได้ไงว่ามึงจุดศูนย์กลางของ HoN ได้ไงไอ้สัตว์มึงไม่ใช่จุดศูนย์กลางของเกมนะเว้ยการเล่น HoN มันต้องมีความเป็น for team นะเว้ยมึงต้องทำเพื่อทีมดิเล่น HoN เนี่ยเขาไม่ได้เพื่อ kill อย่างเดียวไอ้เหี้ยถามจริงมึง kill เป็นร้อยแต่ทีมมึงแพ้ เอ็ม อาร์ มึงได้เหี้ยอะไรถามจริงมึงสะใจเลยไอ้สัตว์เวลามึงได้ kill อะถามจริงเหอะ มึงไม่ต้องเล่นเพื่อ kill หรอกไอ้เหี้ยมึงเล่นเพื่อทีมมึงดันป้อมไม่แตกดิไอ้สัตว์ไม่ใช่มึง kill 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 แต่ป้อมไม่แตกเลยถามจริงมึงได้เหี้ยอะไรวะมึงช่วยเล่นเพื่อทีมหน่อยได้ไหมมึงหัดดูระดับโลกเขาเล่นกันบ้างเขาเล่นเพื่อทีมทำเพื่อทีมเขาไม่ได้บ้า kill เหมือนมึงเหี้ยแล้วมึงทำไมต้องเล่น kill แล้วมาด่ากู support ไม่ดีกูทำทุกอย่างให้มึงแล้วทั้งซื้อนกทั้งปล่อยให้มึง last shot ทั้งวิ่ง gank ทั้งปักหวาดแต่มึงไม่เกิดอะถามจริงกู support ทำไมอะกู support support ควายอย่างมึงกู support ควายจริงๆเลยก่อนไหมไอ้เหี้ย support ควายแล้วควายไม่เกิดอะทีมกูตกอับอะ เอ็ม เอ็ม อาร์ กูรอดไอ้สัตว์เห็นใจกูบ้างไหมแม่งไอ้กูเหนื่อยนะเว้ยวันหลังนะมึงเล่น carry มึงเล่นให้โหดถ้ามึงเล่นไม่โหดจะตบบังเกียร์แม่งไอ้สัตว์มึงเล่นให้โหดไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมอารมณ์กูขึ้นแล้วเนี่ยแม่งเล่นอยู่ดีๆ kill ก็ไม่ได้ kill ต้องมาทำให้มึงทุกอย่างพอทีแพ้ด่ากูกูทำหน้าที่กูดีที่สุดแล้วไอ้เหี้ยตบเกียร์แตกเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าเถียงเลยไอ้สัตว์เล่นนุ๊กๆอย่างมึงอะเล่นแค่นุ๊กอย่างมึงอะไปหาซื้อตามนกบี้ไอ้เหี้ยนมตามนกบี้อะมากินแม่งเป็นนมของเมียสกูบี้ดูอะมีนมหมาเนี่ยไอ้เหี้ยไปแดกมึงลดความรู้ของมึงห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสัตว์นมหมาตาสกูบี้ดูอะไปซื้อมาแล้วมึงนมของตามนกบี้ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีซื้อมันมีขายตามเซเว่นไปซื้อได้ไอ้สัตว์ไม่ซื้อแล้วมึงยังนึกว่าจะตบเกียร์แตกเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกเล่น carry เหมือนกันมึงหาไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเลยนะเนี่ยหัดอุดหนุนเขาบ้างไอ้เหี้ยมาทำให้มึงอ่านอ่ะหัดอุดหนุนบ้างคนเล่นฮอนหัดอุดหนุนบ้างเขาจะได้มีกำลังใจมาเปิดบริการเกมพวกมึงไม่ใช่ว่าบอกไอ้สัตว์ได้เล่นแค่นี้เงินมึงก็ไม่เติมไอ้เหี้ยแค่ฮีโร่มึงกากมาด่ากูพวกควยตบเกียร์แตกเลยไอ้สัตว์ได้ในวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับไอ้พวกเล่น carry นะพี่ไม่ชอบนะฮะไอ้พวกน้องๆที่เล่น carry นะเล่นดีๆนะเดี๋ยวรู้เลยว่าถ้ากูไม่ support มึงจะเกิดไหมเดี๋ยวรู้เลยถ้ากูไม่ support มึงไม่เกิดแน่นอนไอ้เหี้ยครับสวัสดีครับ